พ่อผมขับรถบรรทุกสีแดงพ่อตื่นแต่เชา้าไปส่งของมากมายทุกวันแต่จริงๆแล้วพ่อไม่ได้ไปส่งของอย่างเดียวนะพ่อยังขับรถอ,ออกไปช่วยชาวบ้านดูแลรักษาแหล่งน้ำและบางวันพ่ขอก็ขับรถไปที่สนามฟุตบอล ลูกบอลไปให้พวกพี่ๆให้ซ้อมกันแต่สิ่งที่ปอยชอบมากที่สุดคือการได้เอาของเจ๋งๆไปส่งให้กับทุกคนพ่อผมไม่ได้ขับรถบรรทุกสีแดงเท่านั้นแต่พ่อยังขับส่งความสุขให้กับทุกคนด้วย